สวัสดีจ้า เอากระหล่ำดาวมาให้ดูจ้ะวันนี้ นี่จ้ะ มีขายแล้วช่วงนี้เนาะ เยอะแยะเลยจ้ะ มันจะเป็นผักที่กินตามฤดูกาลจ้ะ ช่วงนี้หนาวมันก็จะอร่อยจ้ะ เขาก็จะเอามาขายเยอะมากเนาะ ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต ที่ตลาดจ้ะ ฉันก็กินแทนผักเกษตรบ้านเองจ้ะ รสชาติเนาะ มันกระถิน <laughs> ทำได้หลายเมนูเลยจ้ะ ต้ม หรือไม่ก็ผัดจ้ะ ผัดใส่เบคอนเนาะ เนี่ยจ้ะ ปอกเปลือกออกแล้วก็เจาะหัวหน่อยเนาะ เอาไปต้มจ้ะ อร่อยเนาะ ลองไปซื้อมาหาทำกินกันจ้ะ ผักตามฤดูกาล อร่อยช่วงอากาศหนาวจ้ะ จ้ะ ช่วงนี้ยังไม่ได้ทำคลิปจ้ะ เดี๋ยวสายๆ จะทำเนาะจ้ะเนาะ ทำขนม <laughs> ยังไม่สายไปดอกสำหรับทำขนมคุกกี้เนาะ เหลืออีกตั้งอาทิตย์กว่านะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ ลองไปซื้อมากินมาชิมจ้ะนี่ ขอบคุณหลายๆ จะมาชมคลิปจ้ะ สวัสดีจ้า